ขวัญใจรถแห่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน้องตอนที่น้องกระเด้าไป
ขวัญใจรถแห่แน่นอนถ้าเกิดอายพร้อมลองมาเต้นกันดูไหมเป็นคนใจรถแห่เธอเป็นคนใจน้องมาชอบคนที่มันชอบด่าเป็นคนใจรถแห่
ขวัญใจรถแห่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มา
เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้ายต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึก
ก็อาจจะมีบางทีที่พี่ดูวุ่นวายอาจดูคล้ายสนใจไม่เป็น และคงมีบางทีที่ตัวน้องคงเห็นพี่วางเว้นจากการเอาใจ ไม่ค่อยซึ้งค่อยหวานก้มหน้าทำแต่งานออกอาการบ้างงานเกินไป อาจจะมีบางทีที่พี่ลืมสนใจมอบดอกไม้ในวันสำคัญ อย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้น เธอเท่านั้นที่สำคัญ เธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไป อาจดูเย็นชากับเธอปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ต้องเพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจ รักแล้วรักเลย
ทำอะไรก็ทำไม่สุดบอกโอ้มึงอย่าไปยอมและกูจะเป็นแม่งให้หมดนักแรปนักแทรปนักร้องหรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะคน